วัยรุ่นในซอยผมทะเลาะกันนะครับ <laughs> บึ้ง เอาดิมันจะหนีทำไมอ่ะ ต่อ ครับดูนะครับว่าใครจะแน่ครับ มีสองขาเท่ากันครับ ปั๊บ <laughs> เอาครับ ขออีกยกครับขออีกยก จัดให้มันหน่อยจัดให้มันหน่อย นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> มึงก็ตีให้มันเหนื่อยก่อนดี อย่าเพิ่งวิ่ง ดูสภาพครับ แต่มันเจ็บขาด้วยนะ มันล่วงลงจากไอ้นั่นน่ะผิดท่า มันล่วงลงจากไอ้เนี่ยมันล่วงลงมาผิดท่า เอก
หมดแล้วนะ
อะไรวะ ป๊อตวะ เดี๋ยวกรรมการไม่อยู่เดี๋ยวรอกรรมการมาก่อน เฮ้ยมันตามมึงแล้วเว้ย ไม่ยอมเว้ย ตอนนี้ไม่ยอมครับจะทำไงครับ ทำคนไม่ได้ครับตอนนี้ ทำไงครับ โดนแน่มึงโดนแน่โดนแน่ป้าบป้าบ ป้าบ ป้าบมึงโดนแน่
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เลยไม่ไหวเลย เจ็บขาขวามัน
ไม่ไรแล้ว ไม่ไรแล้ว
โอเค